แหมหนูสาอาบน้ำสนุกใหญ่เลย
โอ้เป็นดินด้วย เบาๆเบาๆอาบน้ำให้ก่อน
อืมพาหนูสามาอาบน้ำนะคะ
วาย วาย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 เล่นใหญ่เลยโอ้ ว้า เก่งจังเลยมา นี่ท่านผู้ชมดูอยู่ สวัสดีค่ะกันเลยสวย
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีสวัสดีสวยสวัสดีสุขข่าวด้วยสวยสวัสดีค่ะกันเลยสวยสวัสดีค่ะหน่อยสวยบนสูง
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเรานะคะในช่อง Family SRITHAPTHAI นะคะ
อ่า มาเร็ว มาถูต่อเร็ว มามามา
ค่ะ
อาบน้ำให้ก่อนนะครับ
อืมหนูสาอาบน้ำสนุกใหญ่เลยนะคะ
ถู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 
วันนี้มาอาบน้ำบ้านคุณตานะคะ
ว้า โอ้ขอน้ำขอกินน้ำ ขอกินน้ำเหรอคะ ว้าย
สนุกไหมสนุกไหมได้อาบน้ำสนุกไหม
เฮ้เฮ้เฮ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่พอแล้ว โอ้คนหนึ่งอาบคนหนึ่งเล่นยังไงนี่ นี่
อาบทั้งดินนะคะเล่นทั้งโคลนนะคะ
เอา แล้วแต่จะเล่นไปเอา
อ่ะสนุกใหญ่เลยเอ้าสนุกใหญ่เลยเอ้า
เล่นเลย ว้าย
อาบน้ำด้วยเล่นโคลนด้วยอ่าเอาเอาทุกอย่างเลยใช่ไหม
เอาทุกอย่างเลย
วันนี้พาหนูสามาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวก็เลยเห็นอากาศร้อนๆนะคะก็เลยแวะ
ว้า โอ้ย
อาบน้ำให้นะคะที่บ้านคุณตานะคะ
ว้ายอะไรเนี่ย
วันนี้พ่อเสกไม่อยู่เลยค่ะ
โอ้สปาโคลนอีกแล้วครับ สปาโคลน
มีความสุขใหญ่เลยนะคะสุพรรษา พ่อเสกไม่อยู่นะคะพ่อเสกอยู่ที่บ้านค่ะวันนี้
สปาโคลนสปาโคลน
นี่นะคะ
เออลาเริงลาเริง
อารมณ์นะคะนี่คือความสุขของสุพรรษานะคะถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้คือเขามีความสุขนะคะ
อ่ะ ลาเริงลาเริง เล่นน้ำเร็ว ลาเริงเร็ว
แหมมีความสุขใหญ่เลย
ลาเริงกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
ถ้าได้ยินเสียง เอ็ก เอ็กซ์นี่
อ้อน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 กลิ้งเร็ว
คือเสียงที่เขามีความสุขนะคะ
กลิ้งเร็วอ้อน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 หน่อย อ้อนให้แม่หน่อยเร็ว่
นี ได้เล่นน้ำนะคะวันนี้มีความสุขใหญ่เลย
อ้อนให้แม่เอฟ ซี เร็ว กลิ้งกลิ้งกลิ้ง เออเออเออคนเก่งเหรอ เออ ชอบยอนะเนี่ยชอบยอนะเนี่ยเออ
<laughs>
เออ เออกลิ้งกลิ้งกลิ้งเออ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำเร็ว เออ กลิ้งกลิ้งเออกลิ้ง
ช่วงนี้พี่ฟิล์มไม่อยู่นะคะเราก็ต้องมาเอาใจใส่น้องสุพรรษานะคะ
กลิ้ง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 
กลัวเขาจะคิดถึงพี่ฟิล์มนะคะก็พาเดินเที่ยว
คลายเครียดครับคลายเครียด
ค่ะไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะคะเขาจะได้ไม่เครียดนะคะ
อ่ะ กลิ้งเร็ว เออ
ก็วันสองวันแรกก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไปโรงเรียนนานๆก็เดี๋ยวก็จะหายคิดถึงกันเองนะคะ เหมือนเขาจะรู้นะคะว่าพี่ฟิล์มจะมาวันไหนอะไรยังไงนะคะ
ไป
แต่วันสองวันนี้ก็จะคิดถึงนะคะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ไปไป ไป
โอ้สปาโคลนใหญ่เลย
สปาโคลน
โอ้ เอาเต็มที่เลยใช่ไหมเอา
เออเสียงออกแล้ว
นี่มีความสุขแล้ว
โอ้
อ่ะไม่ได้อาบคนเดียวนะอาบให้คุณพ่อด้วย
โอ้ เสียงออกแล้วเสียงออกแล้ว
โอ้ โอ้
เสียงออกแล้ว
อ้าว
เสียงออกเสียงออก เสียงออกตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ เสียงออกแล้ว
มีความสุขใหญ่เลยใช่ไหม
พออะไรไหมมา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 อาบน้ำล้างตัวกันเร็ว ล้างตัวกันคนเก่งมากเร็วมา มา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 ล้างตัว
เนี่ย
ล้างตัวล้างตัวล้างตัวกับป้าป้ากันไหมมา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  ป้าล้างตัวก่อนนะออกกินน้ำกินน้ำ กินน้ำก่อน อ่ะ มา เอาถูตาก่อน โอเค
นี่มีความสุขใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ถูตาถูตา อ่ะ เออ มา มาแล้วมาแล้วมามา มา
ดูสายตาของเขานะคะ
มามามา มา เอา
อาบก่อนลูกอาบก่อนเดี๋ยวจะพาเที่ยวอีกแล้ว
เอา เออ ถอย ถอย มา มา พอแล้วมา
มีความสุขใหญ่เลยถ้าได้ยินเสียง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่ดีใจนะคะ
ไปน้ำพุน้ำพุ
มาเร็วไปเที่ยวกันต่อเร็ว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุพรรษาจะหวงคุณพ่อไหมครับถ้าคุณพ่อ ทำท่าล้มนะครับเหมือนพี่ฟิล์มนะครับ
อ่ามาดูนะคะว่าจะหวง
สุพรรษาจะมีปฏิกิริยายังไงครับ
ว่าจะหวงเหมือนเหมือนน้องฟิล์มไหมนะคะ ปกติเขาจะหวงแต่น้องฟิล์มนะคะ
เอา
อ่าลองดูคุณพ่อบ้างนะคะวันนี้
เออเออ
นี่
ว้า
หวงนะคะหวงเหมือนกันนะคะ
โอ้
คือหวงทุกคนเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยพ่อหน่อย่
นี หวงทุกคนเลยนะคะสุพรรษา
ว้า
หวงทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ
โอ้โอ้
นี่นะคะ
โอ้
นี่หวงเหมือนกันนะคะ
โอ้โอ้
หวงคุณพ่อเหมือนกันค่ะ
รักรักรัก รัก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 
แต่หนูรักพี่ฟิล์มเยอะกว่าค่ะ
รักจังเลย โอ้คุณพ่ออาบน้ำให้ดีใจเหรอคะดีใจเหรอคะดีใจเหรอ
นี่ หวงทุกคนค่ะ แต่รักพี่ฟิล์มเยอะกว่าค่ะ
เอ อเดี๋ยวพ่อรับมาเดี๋ยวพ่อรับมาลูก
พรุ่งนี้เย็นนะคะ
อ่อนเร็วนั่งลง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 
นั่งแล้วอ้อนแล้วอ้อนคุณพ่อหน่อยอ้อนคุณพ่อหน่อย
นั่งลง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 
อ้อนคุณพ่อไปรับพี่ฟิล์มเร็ว
อ่ะอ่อนกันแล้วนั่งลงนั่งลง
อ้อนเร็ว
นั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว
อ้อนเร็ว
นั่งลงทำงานนั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ้อนเร็วอ้อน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 
นั่งลงแล้วคนสวยนะพ่อแล้วคนสวยแล้วคนสวย นั่งลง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 
อ้อนคุณพ่อก่อนอ้อนคุณพ่อก่อน
วาย รัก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 
อ้อนเร็ว อ้อนเร็ว เดี๋ยวพ่อไม่ไปรับน้องฟิล์มนะ
อ่อนหรือยังคะอ่อนหรือยัง นั่งลงนั่งลง
อ้อนคุณพ่อก่อนเร็ว
นั่งลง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 
อ้อนเร็ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง <laughs> รักคุณพ่อเหมือนกันนะครับนั่งลงเออนั่งลงอ่อน
อ้อนแล้ว อ้อนแล้วอ้อนอ้อนอ้อน
อ่อนหรือยังอ่อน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 
อ้อนคุณพ่อเร็ว
อ่อนเร็ว เกาตูดให้หน่อยเร็ว อ่อนเหมือนพี่ฟิล์มไงคนเก่งนะ อ่อนหน่อยเร็ว อ่อนหน่อยอ่อนหน่อยอ่อนหน่อยนั่งลงนั่งลงนั่งลง อ่ะ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
อ่ะคอยดูนะคะคุณพ่อจะให้ลูกสาวอ้อนได้ไหมวันนี้เอา
เอาเลยนั่งลง
อ่ะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะคะวันนี้ <laughs> อ่ะอ้อนเร็ว
ขนาดน้อยนี่
อ้อนคุณพ่อหรือยัง นี่ <laughs> ตอบรับเลยนะคะ
<laughs>
น่ารักมากเลยนะคะ
คุณพ่อกอดกอดให้นะนี่วันนี้เดี๋ยวพ่อไปรับพี่ฟิล์มมานะ
สุพรรษา
เอ๊ะ น่ารักจังเลยเนี่ย โอ้ยไม่เหงาแล้วทีนี้ ไม่เหงาแล้วอยู่กับคุณพ่อไม่เหงาแล้ว โอ้โอ้โอ้ดูเสียงเขา
อ๋อไม่เหงาหรอกค่ะมีเพื่อนตั้งหลายคน คุณแม่ก็อยู่พี่ปาล์มก็อยู่พี่จิก็อยู่
อู้ ว้าย ว้ายว้าย
อืมหวงทุกคนเลยนะคะสุพรรษา
ดัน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  ดัน ดันดัน เอ๊ะเอ๊ะจักรจี้
อืม
จักรจี้ จักรจี้ จักรจี้หางกดแล้วหางกด หางกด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 
นี่
กดไปกด
แวะมาหาหนูได้นะคะ อ่ะไปแล้วไปแล้ว มาอีกแล้วนะคะ
เฮ้
<laughs>
เฮ้
หวงทุกคนนะคะ
น่ารักไหมครับ น้องสาวน่ารักไหมคะ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักไหมคะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน อืมเออเออ
น่ารักค่ะหนูสาน่ารักที่สุดเลยค่ะ
เออหวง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  หวงหวงหวงค่ะหวงคุณพ่อด้วยค่ะ หวงคุณพ่อด้วยค่ะ เฮ้ เอ้ ไม่เหงาแล้ว กอดขากอดขา ตีงงตีงงตีงง ตีงงเลย กอดกอด อ่าฮ่าฮ่า
นะจะไปไหนอีกนั่นนะ ความสุขของนางนะคะนี่ความสุขของนาง
ว้ายโดนพ่อ โอ้ระวังระวังระวัง
นู่นตะขอคุณพ่อยกตะขอขึ้นหน่อย
รักจังเลยหอม
อืม
โอ้โห หอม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  โอ้โห ว้า
อ่ะพอแล้วยังปะ เราไปเที่ยวกันต่อปะ
โอ้น่าทึ่งมากครับ ห่วงคุณพ่อด้วย ว้าย
อ่าดูสิคะดูสิคะ
ว้าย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 
นี่น่ารักมากเลยนะคะ สุพรรษาของเราน่ารักมากเลย
ว้าย เอ๊ะ กด กด
นู่นจะพาคุณพ่อไปไหนแล้วนู่นพาคุณพ่อไปไหนแล้ว มาเร็ว
พอหรือยัง
อ้าวพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ามา ถูจ้าเร็วถูจ้า
อ่า
เอฟซีก่อนเร็ว
ให้คุณพ่อปิดคลิปพร้อมๆกับหนูสุพรรษานะคะวันนี้
ก่อนกลับบ้านเร็วมา มาลูกมา มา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 
มาเร็วปิดคลิปพร้อมกันก่อนเร็ว
มาเร็ว พอแล้ว กลับบ้านก่อนนะคะ
ปิดคลิปพร้อมกันก่อน
เอา
นู่นจะไปก่อนแล้วนะคะ
มามาลาท่านผู้ชมก่อนเร็วเอ๊ะเอ๊ะ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ยอมเขาอยากเล่นต่อครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
อะไร
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะเฮ้ยเขาใจคือจ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรไม่มีไม่มีหมดแล้วไม่มีครับ
อ่ะปิดคลิปพร้อมๆกันก่อนเร็ว
อ่ะสุพรรณษามานี่
โอ้ ไอ้เพื่อนจ่าเลยไอ้บัว
โอ้เคยกินกล้วยครับ
อันนี้ไม่มีครับอันนี้มีกล้วยครับ
มา
อ่าวันนี้ไม่มีกล้วยเลย
หมดเลยพวกเอ๋ยังไม่มีเลย
เอาเอาสวัสดีสวยสวัสดี
อ้าวมาปิดคลิปพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวย ครับ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดซับสไครบ์
กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผม
นะคะเป็นกำลังใจให้
ช่อง Family SRITHAPTHAI ครับไปแล้วโอ
ค่ะสวัส้ดีค่ะ